สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูหนึ่งนะคะ วันนี้ครูหนึ่งมีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟังนะคะ นิทานในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า หนูดีทำได้ค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังนิทานพร้อมกันค่ะ
นิทานหนูดีทำได้ เรื่องโดยตุ๊บปอง ภาพโดยพี่อูน หนูดีตื่นนอนแต่เช้า กระปรี้กระเปร่าสดชื่นแจ่มใส ปิ๊งปิ๊งลืมตาแป๋วแหวว หนูดีตื่นแล้วบิดขวาบิดซ้าย แม่จ๋าพ่อจ๋ามากอด หอมฟอดฟอดฟอดชื่นใจชื่นใจ ช่วยแม่เก็บหมอนไว้ที่ เก่งจริงนะนี่ หนูดีทำได้ แปรงฟันอาบน้ำแต่งตัว ปรบมือรัวรัว หนูดีทำได้ ใส่เสื้อติดกระดุมเอง แม่ชมเก่งเก่ง หนูดีทำได้ พ่อแม่ตระเตรียมอาหาร ลูกตระเตรียมจาน หนูดีทำได้ ล้างไม้ล้างมือกินเอง พ่อชมเก่งเก่ง หนูดีทำได้ แม่จ๋ากวาดบ้านถูบ้าน ลูกยิ้มหวานหวาน หนูดีทำได้ พ่อจ๋าล้างรถสีแดง ปรบมือยิ้มแฉ่ง หนูดีทำได้ ต่อบล็อกกับพ่อสนุกดี แล้วเก็บเป็นที่ หนูดีทำได้ แม่ชวนทำขนมหวาน ให้ป้าข้างบ้าน หนูดีทำได้ แม่อ่านหนังสือสนุก นั่งฟังไม่ลุก หนูดีทำได้ พ่อเล่านิทานสนุก นั่งฟังไม่ลุก หนูดีทำได้ พ่อแม่ร้องรำทำเพลง ร้องแจ้วรำเจ๋ง หนูดีทำได้ ค่ำแล้วพ่อกอดแม่หอม หลับกับเพลงกล่อม หนูดีทำได้
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้ฟังนิทานจบไปแล้วนะคะ หนูดีเป็นเด็กดีไหมคะ หนูดีเก่งไหมคะ หนูดีสามารถช่วยเหลือตนเองในการอาบน้ำแต่งตัว และช่วยงานบ้านคุณพ่อคุณแม่ได้ด้วยใช่ไหมคะ เด็กๆอยู่ที่บ้าน ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านด้วยนะคะ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ